สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูหญิงค่ะ ในหน่วยขยับกายสบายชีวีนะคะ เรื่องการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายและการพักผ่อนนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นครูหญิงก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้ท่องตามกันอีกนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาท่องกันเลยค่ะคำว่า exercise นะคะ แปลว่าการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ E X E R C I S E exercise ค่ะ แปลว่าการออกกำลังกายนั่นเองนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำอะไรคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันค่ะเด็กๆ เราจะไปออกกำลังกายกันนะคะ ในเพลง พวกเรากำลังสบายนะคะเด็กๆ เราออกกำลังกายกันจบแล้วเราก็จะไปเรียนรู้กันในหน่วย ขยับกายสบายชีวีเรื่องการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายและการพักผ่อนนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดัง
เป็นการแต่งกายในการออกกำลังกาย ให้เด็กๆเลือกการแต่งกายให้เหมาะสมกับชนิดของการออกกำลังกายนะคะ โดยเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่รัดแน่นจนเกินไป หรือหลวมจนเกินไป ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่สะดวกสบาย เพื่อการออกกำลังกายของเด็กๆค่ะ ต่อไปเป็นการดื่มน้ำ เมื่อเด็กๆออกกำลังกายมาเหนื่อยๆรู้สึกกระหายน้ำ เด็กๆไม่ควรดื่มน้ำจนหมดขวดทีเดียวนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆนั้นรู้สึกแน่นและจุกท้องได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการปฏิบัติตนในการออกกำลังกาย ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการปฏิบัติตนในการพักผ่อนกันค่ะ การปฏิบัติตนในการพักผ่อนก็คือการนอนหลับค่ะ การนอนหลับเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กๆมากๆนะคะ เด็กๆควรจะนอนไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปเป็นการหยุดพักชั่วคราวในขณะปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เช่น การนั่งสมาธิ หรือการดูทีวี และยังรวมไปถึงการเล่นร่วมกับเพื่อนๆด้วยค่ะ และการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อความเพลิดเพลิน เช่น การอ่านหนังสือ การทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครอง หรือการเต้นเพื่อผ่อนคลายค่ะ และตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายและการพักผ่อนกันไปแล้ว
ค่ะเด็กๆได้ไปเรียนรู้กันแล้วนะคะ ในหน่วยขยับกายสบายชีวีเรื่องการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายและการพักผ่อนมาแล้วใช่ไหมคะ การออกกำลังกาย เราต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับ ตัวเรานะคะ ห้ามออกกำลังกาย หนักจนเกินไปนะคะ จะทำให้ อะไรคะ กล้ามเนื้อของเราอักเสบและบาดเจ็บได้นั่นเองนะคะ การแต่งกายของเราเราต้องแต่งกายให้เหมาะสมนะคะ กับชนิดของการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ โดยเลือกสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ไม่แน่นหรือว่าหลวมจนเกินไปค่ะ เราต้องสวมใส่เสื้อผ้าให้พอดีกับตัวเรานะคะ ส่วนการดื่มน้ำนะคะ เราไม่ควรดื่มน้ำมากนะคะ หลังจากออกกำลังกายมาแล้ว เราต้องดื่มแต่พอดีนะคะ ห้ามดื่มเยอะจนเกินไป เพราะจะทำให้เราจุกได้นั่นเองค่ะ ส่วนการพักผ่อนนะคะ คือการนอนหลับ และเราก็ต้องนอนอย่างน้อย 10-12 ชั่วโมงค่ะ การเต้นก็คือการพักผ่อนเช่นกันนะคะ แล้วก็การทำกิจกรรมก็คือการพักผ่อนนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนกิจกรรมใบงานนะคะ ของครูหญิงวันนี้ค่ะ ครูหญิงจะให้เด็กๆนะคะ ระบายรูป ระบายสีรูปภาพนะคะ รูปลูกบอลนั่นเองค่ะ เด็กๆระบายสีนะคะ ให้อยู่ในวงกลมนะคะ ค่ะเด็กๆก็ระบายไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆอยากระบายสีอะไร ตรงจุดของลูกบอลใส่สีอะไรตามใจของเด็กเลยค่ะ ตามจินตนาการเด็กๆเลยนะคะ อยากระบายสีอะไร แต่ว่าห้ามออกนอกเส้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้ครูหญิงและครูหน่อย แล้วก็เพื่อนๆของเราได้ดูพัฒนาการของเราด้วยนะคะ ว่าเราพัฒนากันไปถึงไหนแล้วค่ะเด็กๆ ส่วนวันนี้ครูหญิงต้องบ๊ายบายเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ